ค่ะวันนี้ก็รัวถ่ายการขอบคุณเป็นคลิปที่4แล้วนะคะแต่จะให้พูดขอบคุณสักกี่ครั้งมันก็คงไม่พอ สิ่งหนึ่งที่ วันนี้สมายจะ อยากขอบคุณเกี่ยวกับงานวันเกิดที่จัดให้ในวันที่10 กุมภาพันธ์นะคะ อย่างแรกที่เห็นคือตอนแรกสมายคิดได้แล้วเอ๊ะจะเป็นยังไงนะแฟนคลับเราจะตกลงกันได้ไหมในหน้าที่แต่ละหน้าที่จะแบ่งกันได้ไหมจะอะไรกันได้ไหมซึ่งก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่า งานจะออกมาได้ไหมงานจะออกมาโอเคไหมแล้วแฟนคลับเราจะมากันไหมเพราะว่า แล้วการที่ว่าเราจะทำนู่นทำนี่มันจะเกิดปัญหาไหมแต่ อย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกคนแบ่งหน้าที่กันดีมากตั้งแต่ คอนเสิร์ตแล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตของสมายมินิคอนเสิร์ตที่จัดที่โรงเรียนมัธยมสันชีพตั้งแต่ตอนนั้นก็เห็นว่าทุกคนจัดหน้าที่กันได้ดีมากแล้วมาถึงตอนนี้ปุ๊บก็จัดหน้าที่กันได้ดีมากทั้งบนรถแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆซึ่งมีการผลัดเปลี่ยนผันกันตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานแล้วก็คล่องแล้วก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาราบรื่นแล้วก็มีรู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนก็โอเคกับสิ่งที่ได้รับไปนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ประทับใจมากๆที่สุดก็คือ ทุกคนแบบมารวมพร้อมกันทุกคนตั้งใจที่จะมาทุกคนมันร้อนมากในวันนั้นมันต้องรอมันทั้งร้อนต้องรอแล้วก็มาไกล แต่ทุกคนไม่เคยบ่นเลยว่ามันเหนื่อยแล้วมันน่าเบื่อทุกคนไม่เคยบ่นคำนี้เลยทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็อิ่มใจซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สมายจะกังวลตลอดว่าเอ๊ะ การจัดงานวันนี้มันจะน่าเบื่อไหมมันจะอะไรไหมทุกคนจะพอใจไหมทุกคนมาไกลขนาดนี้ทุกคนจะได้อิ่มใจไหมแต่ว่าสิ่งที่เห็นคือทุกคนมีพอใจแล้วก็ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สมายดีใจที่สมายได้พาทุกคนไปในที่ตรงนั้นเพราะว่าทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ก็ขอบคุณมากๆในงานวันเกิดวันที่10 กุมภาพันธ์ขอบคุณที่ไม่ทะเลาะกันแฟนคลับของสมายทุกคนจะต้องไม่ทะเลาะกันไม่ด่าบ้านคนอื่นแล้วก็ไม่ว่าใครอันนี้คือกฎบ้านเราถ้าใครไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นแฟนคลับเลยก็ได้เพราะว่า อยากให้ทุกอย่างมันสันติเป็นมิตรภาพเราต้องรักทุกคนนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็รักทุกคนมากยินดีที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะขอให้ทุกคนสนับสนุนสมายตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย